สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง ควาญช้างไทยบ้านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ พังน้ำหวานนะครับ ก็เอามาอาบน้ำกินน้ำที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดิน กลับไปผูกที่ป่านะครับ กินน้ำที่บ้านนะครับ เพราะว่า ในแม่น้ำไม่มีน้ำนะครับ น้ำแห้ง ช้างก็ไม่กินนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะขุ่น วันนี้ก็โอ้ เดินเร็วมากครับ พังน้ำหวาน ไปเรื่อยๆครับ ก็ช่วงอากาศ บ่ายๆนะครับ แดดก็ร้อน ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ โอ้ เดินเร็วมากครับ พังน้ำหวาน ไปเรื่อยๆครับ นี่ พอดีว่าช่วงบ่าย ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองนะครับ บ่ายสองเกือบบ่ายสาม แดดค่อนข้างที่จะ ร้อนนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากครับ ดูเหมือนเชื่องช้านะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ เดินเร็วมากครับ เดินตามแทบไม่ทันนะครับ ทำเอา เหงื่อไหลกันเลยทีเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ไม่คิดจะแวะเลยนะครับ พังน้ำหวาน เดินอย่างเดียว ดูหางครับ โอ้ หางสวยมากนะครับ ขนหางนะครับ ยาวมาก ค่อนข้างที่จะ ห่วงนะครับ ช้างตัวนี้เชือกนี้นะครับ หางให้หางดีมากนะครับ เป็นผู้เลยครับ ไม่ค่อยขาดนะครับ ยาวด้วย สวยงามครับ ไปเรื่อยๆครับ เดินเบียดเดินเบียด อันนี้เบียดมาทางขวานะครับเดินฝั่งขวาก็ ช้างก็เบียดมาฝั่งขวานะครับเดี๋ยวไปฝั่งซ้าย เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งซ้ายนะครับนี่ มาตามอีกครับโอ้ยังไงนี่ไม่ให้แซงมานี่ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะใจดีนะครับ สงบเงียบ สงบ เยือกเย็น นิ่ง ใจดีนะครับ พังน้ำหวาน แต่ค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบ ช้างเด็กนะครับ ช้างเด็กน้อย ไม่เชิงว่าไม่ชอบนะครับอยู่ได้นะครับแต่ไม่ชอบให้มา กับ เกาะแกะบ่อยนะครับเป็นคนที่ รำคาญเด็กน้อย ชอบอยู่คนเดียวครับชอบอยู่เชือกเดียวครับชอบ ความสงบนะครับ ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายนะครับ ตัวใหญ่นะครับเหมือนเดินช้าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับ ถ้าเดินแข่งกันจริงๆคงเดินไม่ทันนะครับดูช่วงก้าวขาเขาครับโอ้ก้าวขายาวมาก เอาไว้กินก่อนนะ กินก่อนกินก่อนกินไหม งงอะไรครับ เอ้ย งงอะไรปะเดินมาข้างหน้า ไม่มีอะไรหรอกมา เร็วมาทางนี้เร็ว นี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว รออะไรนะโอ้กินไหม ไม่กินนะครับหญ้าข้างทางค่อนข้างที่จะ เหม็นนะครับเพราะว่ามี ช้างเดินผ่านหลายเชือกนะครับ ก็จะได้กลิ่นหลายตัวหลายเชือกผ่านมาก็จะไม่กินนะครับหรืออาจจะมี วัวมีควายเดินผ่านมานะครับ ก็จะไม่กินครับถ้าได้กลิ่นเชือกอื่นก็จะไม่กินนะครับ ไป ดูครับโอ้อ้วนมากครับ จำมั่ม ตกมันเพิ่งหยุดนะครับเชือกนี้ตกมันบ่อยมากนะครับ ตกมันทุกเดือน กับพังน้ำหวานนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายนะครับสำหรับช้างตัวเมีย ไม่เหมือนช้างตัวผู้นะครับ เชือกนี้ตกมันบ่อยมากนะครับ โอ้เดินริมคลอง นี่ครับสวยงามครับเดิน โอ้ สุดยอดครับสวยงาม แวะถู ตัวข้างทางนะครับกับต้นสะเดานะครับ คันนะครับเพิ่งอาบน้ำมานะครับ ดูสแครชเลยนะครับ <laughs> นี่ ดูขนตานะ นี่ดูขนตานะครับขนตางอนนะฮะนี่ ขนตายาวมาก โอ้ ใกล้ถึงแล้วครับ ประมาณ200 เมตรก็จะใกล้ถึงที่หมาย ที่ผูกช้างนะครับ โอ้เดิน สง่างามมากครับดู มาทางนี้ดู มาทางนี้มา แวะมีอะไรกินไหมไม่มี สวยงามครับ แวะจนได้ครับ ยอดไผ่ เชือกนี้กิน ไม่เลือกนะครับ กินดีมากครับดูตัวก็รู้นะครับ นี่ครับโอ้ สวยงามครับ เดี๋ยวพาดูแม่น้ำ นี่นะครับแม่น้ำชีของเรา ดูนะครับ นี่ แห้งเหลือแต่โขดหินนะครับ ดูน้ำ นี้เท่าหัวเข่านะครับไม่ลึก ขุ่นด้วยช้าง ไม่กินนะครับ มันเหม็น ต้อง พากินน้ำที่บ้านนะครับสำหรับน้ำหวาน มาเร็วนะ มีอะไรกินหรอกมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว นี่ รออะไรนี่ มา เล่นตัวอย่างนี้ ไป เจอรถไถ เป็นยังไง เนาะ ไอ้สัตว์บ่ ไอ้สัตว์บ่ โอ้ ครับผม เกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ ไป กลับบ้าน นี่ขี่คูโบต้าแทนนะครับ เมื่อกี้พาช้างมาเนี่ยมาชมบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับขี่รถไถครับไป โอ้